โอเคครับมาต่อใน EP 2 ของเรานะครับ EP ก่อนหน้าเราก็สมัครสมาชิกเรียบร้อยนะครับแล้วเราลองถามคำถามที่เป็นเหมือนว่าเป็น case study ของทาง Gemini ให้ลองถาม ก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะมีข้อมูลที่ถามว่าสมมุติว่า Google Bard แต่ก่อนอันนี้มันเป็น Gemini นะ แต่ว่าตอนนี้มันยังเป็นใช้ว่า Google Bard อยู่นะครับ เป็นนักโภชนาการแล้วเนี่ย บอกว่าให้ช่วยจัดแผนการทำอาหาร 3 มื้อที่มีโปรตีนสูงให้หน่อยนะครับ ว่าทั้งมื้อเช้ากลางวันเย็นเนี่ยและอาหารว่างเนี่ยควรจะกินอะไร แล้วก็ให้เขียนข้อมูลลงในรูปแบบของตารางนะครับแล้วก็ฉันเนี่ยก็คือบอกว่าตัวของเราเนี่ยก็เหมือน Gemini เนี่ยเป็นเพื่อนคู่คิดนะ ก็บอกว่าชอบกินสับปะรดไก่แครอทนะครับ แต่ไม่ชอบกินพวกแตงกวาธัญพืช เนื้อแดงสักเท่าไหร่ไม่ชอบนะครับก็ได้ข้อมูลออกมาตามนี้แล้ว ทีนี้เจ้าตัว Gemini เนี่ยทำอะไรได้บ้างกับข้อมูลนี้ อย่างที่บอกไปสามารถที่จะส่งออกไปยังเป็น Google Sheet ได้ทั้งในรูปแบบของตาราง แล้วก็สามารถที่จะให้อ่านให้เราฟังได้ด้วย
สำหรับ 1 คน
นะครับ
ความชอบ สับปะรดไก่แครอท ไม่ชอบ แตงกวาธัญพืชเนื้อแดง วันที่ 1 มื้ออาหาร เมนู
อะไรพวกนี้มันจะสามารถออกเสียงเป็นเขาเรียกว่าเป็น image to audio ก็คือสามารถมีเสียงออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีแบบแสดงร่างคำตอบไปด้วย ตรงนี้กรณีที่เจ้าตัว Gemini เนี่ยมันเขาเรียกว่าออกคำตอบมาให้เราเนี่ย ก็จะตอบมาเนี่ยในตัวเนี้ยที่ซ่อนอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะมีบอกว่าดูให้ทั้งหมดทั้งร่าง 3 คำตอบก็คือมีตอบแบบที่ 1 หรือตอบแบบที่ 2 ล่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนคำตอบได้ ตารางก็เปลี่ยนไปเห็นไหมครับ ตารางก็เปลี่ยนไปก็ดูจากตารางความชอบอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนไป เขาก็จะไม่ให้ข้อมูลตรงนั้น เขาบอกว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ว่ามื้อเช้ากลางวันอาหารควรจะมีแบบนี้โปรตีนควรจะมีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีข้อมูลข้างล่างที่เปลี่ยนไป หรือจะเป็นร่างคำตอบที่ 3 ก็คือเป็นแบบนี้ เขาก็อาจจะไม่ได้บอกไม่เป็นในเชิงของรูปแบบตาราง <coughs> แบบนั้น แต่ว่าเป็นการกั้นด้วยขีดนะครับ เป็นขีดอย่างเงี้ย ก็มันอยู่ที่ว่าเราต้องการคำตอบแบบไหน หรือถ้าเราไม่ได้พอใจคำตอบที่แบบนี้เราหรือว่าเราจะต้องให้ลอง regenerate ใหม่ ก็กดตรงนี้เพื่อสร้างคำตอบใหม่ได้นะครับ ก็ให้เจ้าทางGemini ตัวนี้เป็นคนตอบออกมาว่าโอเค ข้อมูลก็จะมาเปลี่ยนเป็นในรูปแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ความพอใจแล้วก็ปรับไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็เอาไปเป็น guideline study ของเราได้นะครับ ทีนี้พอทำขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราลองมาดูซิว่าเจ้าตัว Gemini มันมีอะไรบ้าง ถ้าดูด้านขวาก็จะเป็นอีเมลของเราใช่ไหมครับ ถ้าดูด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นไอคอน Gemini ก็จะกลับไปหน้าแรก ขีด 3 ขีดตรงนี้ที่เป็นยุบออกยุบเข้าได้ ถ้ากดหนึ่งครั้งก็จะมีข้อมูลล่าสุดว่าเราเคยถามอะไรมาแล้วบ้าง นะครับ เราสามารถกดแชทใหม่ตรงนี้ได้ไหมโอเค เราสามารถมาต้องมาเพิ่ม prompt ตรงนี้ นะครับ แล้วข้างล่างมีอะไรบ้าง มีคำว่าความช่วยเหลือเกี่ยวกับการอัปเดต พวกความเป็นส่วนตัวอะไรพวกนี้คำถามที่พบบ่อย หรือว่าเกี่ยวกับ Gemini เนี่ยเขาคืออะไร ก็ลองไปอ่านหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ Gemini ก็มีทั้งรูปแบบที่เป็นแบบต้องเสียเงิน แล้วก็เป็นแบบที่ฟรีนะครับ แต่ตอนนี้เราใช้แบบฟรีไปก่อน นะครับ มีอะไรอีก มีการตั้งค่า มีความช่วยเหลือ มีการตั้งค่า การตั้งค่ามีอะไรเป็นปรับเป็นโทนมืด โทนสว่าง ตอบแบบเรียลไทม์ ลิงก์สาธารณะของคุณคืออะไร อะไรพวกนี้ มันสามารถที่จะ ทำสิ่งพวกนี้ได้นะครับ ที่ UIP พวกนี้สามารถทำได้ นะครับ ถ้าเรากดคำว่าแชทใหม่ก็จะกลับมาที่หน้าเริ่มต้นใหม่ ทีนี้เรามาลองดู สิ่งที่เขาถามอื่นอย่างเช่นภาษาใหม่ๆดูสิ อย่างเช่นอยากเรียนภาษาฝรั่งเศสช่วยคุณเป็นภาษานั้นกับฉันหน่อยได้ไหม เหมือนว่าเราสามารถแชทคุยเป็นภาษาฝรั่งเศสได้ นะครับ เป็นเหมือนเป็น translate นะครับ ถ้าฉันพูดอะไรผิดไวยากรณ์หรือผิดความหมายก็ช่วยแก้ให้ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะสมมติว่าเราต้องการ ศึกษาภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย เราก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็ใช้ Gemini เนี่ยเข้ามาช่วยได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ผมก็อาจจะใช้เจ้าตัว Gemini เข้ามาช่วยได้ด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นพวกคำที่เป็นภาษานั้นๆที่ฉันยังเป็นมือใหม่ช่วยใช้คำง่ายๆหน่อยนะอะไรเงี้ย หรือเป็นอะไรเนี่ย concept ซับซ้อนของ AI ก็คือ ดูตัวอย่างนี้ก็บอกว่าอธิบาย concept ของ generative AI เหมือนฉันเป็นเด็ก 5 ขวบหน่อย เขียนให้เด็ก 5 ขวบเข้าใจง่ายๆหน่อยว่ามันคืออะไร โอเค นี่ก็ถือว่าเป็นการ ทุกคนบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจคำว่า generative AI generative AI คืออะไรนะครับ ดูเจ้าตัว Gemini เนี่ยมันสรุปให้ generative AI ก็คือไอ ก็คือคล้ายๆกับดินสอวิเศษ แทนที่จะวาดรูป มันก็สามารถสร้างอะไรที่เราคิดได้ นะครับ ลองนึกภาพว่าหนูอยากได้ของเล่นอะไรใหม่ๆใน generative AI ก็ คิดถึงของเล่นที่หนูอยากได้แล้วก็สร้างของเล่นตามจินตนาการของหนูได้เลย นะครับ โดย generative AI เนี่ยสามารถ คิดถึงเพลงใหม่ แต่งเพลงขึ้นมาใหม่ หรือคิดถึงเรื่องราวใหม่ๆ เขียนนิทานขึ้นมาใหม่ นะครับ วาด ภาพใหม่ วาดภาพขึ้นมาใหม่ สามารถทำได้ นะครับ เรียนรู้จากสิ่งใหม่ แล้วก็สร้างสิ่งใหม่จากสิ่งที่เรียนรู้นะครับ ก็เหมือนสรุปเขาสรุปว่า ก็เหมือนดินสอวิเศษที่สามารถวาดรูปอะไรก็ได้ตามจินตนาการนะครับ ตามจินตนาการ ทำอะไรดี สมมติว่าเขาตอบมาค่อนข้างที่โอเคเราก็สามารถที่จะ ตอบดี ตอบได้ไม่ดี สามารถใส่ข้อมูลได้ สามารถแชร์ส่งออกคำตอบที่เราถาม เพื่อให้เพื่อนๆดูได้ นะครับ แล้วก็ตรวจสอบคำตอบอีกครั้ง ก็ได้แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ มีอะไรบ้างก็ลอง สิ่งพวกนี้ก็ลองทำลองเขาเรียกว่าอะไรลองใช้ดู นะครับ แก้ไขคำตอบก็สามารถแก้ไขได้ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ทีนี้เราลองกลับไปที่แชทใหม่อีกครั้งหนึ่งมีตัวไหนที่เรายังไม่ได้ลอง สมมุติว่าเป็น วิธีการทำงานของรถยนต์ไร้คนขับ เรามาดูว่ามันคืออะไรบ้าง เขาก็บอกว่าอธิบายเกี่ยวกับรถยนต์ไร้คนขับ ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองได้ยังไง โดยที่สมมุติว่าไอ้เจ้าตัว Gemini หรือ Google Bard เนี่ยเป็นวิศวกรที่เชี่ยวชาญด้าน เทคโนโลยีเนี้ยนะครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองดูซิ เห็นไหมครับเขาว่าเจ้าตัว Gemini ก็ตอบมาว่าสวัสดีครับ ผมชื่อบาทนะครับ เป็นวิศวกรผู้เชี่ยวชาญด้านรถยนต์ไร้คนขับ ก็จะบอกว่า ลองจินตนาการว่ารถยนต์ไร้คนขับเนี่ยก็เปรียบเสมือนมนุษย์นะครับ สายตา ก็คือเป็นรถที่มีกล้องหลายตัวรอบคันนะครับ มีกล้องหลายตัวรอบๆคัน เพื่อที่จะจับวัตถุจับคนสัตว์สิ่งของใดๆก็ตามที่อยู่บริเวณรอบๆไฟจราจรนะครับ แล้วเขาก็จะบอกว่ามีสมองรถก็มีรถ มีคอมพิวเตอร์ที่อัจฉริยะ เปรียบเสมือนสมองเพื่อคอยประมวลความรู้ ก็เหมือนสมมติว่าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ต้องมี CPU ที่จะคอยวิเคราะห์ตัดสินใจสั่งการในการขับเคลื่อน แล้วก็จะต้องมีเส้นประสาทนะครับ เส้นประสาทก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์หลายๆเส้น เปรียบเสมือนเส้นประสาทที่คอยรับรู้เช่น ความยาว ความเร็ว ระยะห่าง มุมมองอะไรพวกนี้ ถนน พวกนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเซ็นเซอร์ที่คอยมาตรวจทุกอย่างเพื่อส่งข้อมูลเข้ามานะครับ แล้วก็อย่างเช่นข้อที่4บอกว่าเป็นกล้ามเนื้อ ก็เปรียบได้กับว่าเป็นระบบที่มีการขับเคลื่อนเปรียบเสมือน การควบคุมความเร็วเบรกเลี้ยวคันเร่งอะไรพวกนี้เป็นยังไงบ้างการเปลี่ยนเลน นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับมนุษย์ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็การทำงานของ รถยนต์ไร้คนขับเนี่ยก็จะสามารถที่จะรับรู้ได้ประมวลผลได้ตัดสินใจได้สั่งการได้ นะครับ แล้วก็มีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือ ลองนึกว่า เรากำลังขับรถอยู่เนี่ยเราใช้สายตามองสิ่งรอบตัว วิเคราะห์สถานการณ์ตัดสินใจว่าทำอะไร ในการควบคุมรถนะครับ รถยนต์ไร้คนขับก็คล้ายกัน เพียงแต่ว่ามีกล้องมีเซ็นเซอร์ มีคอมพิวเตอร์เข้ามาทำงานแทนมนุษย์แทนคนเท่านั้น โดยที่เขาใช้เทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในการทำบอกว่าเป็นรถยนต์ไร้คนขับก็คือ มี computer vision ก็คือเป็นเปรียบเสมือนของสายตาที่คอยมองรอบๆ computer vision ถ้าเป็นไม่ใช่เรียนสายคอมมันก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจ ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น image processing ก็คือเป็นการวิเคราะห์ภาพ นะครับ เป็นการวิเคราะห์ภาพถ้าเป็นคำ เดิมเขาเรียกว่าเป็น computer vision นะครับ แล้วก็มีพวก deep learning ก็คือเป็นพวกนี้ก็คือเป็นสมองที่จะคอยประมวลผลว่าสิ่งที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัว ไรเดอร์ เรดาร์นะครับ ที่คอยวัดระยะห่างความเร็วมุมมองของคน ของรถยนต์ว่ามันทำงานยังไงนะครับ แล้วก็มีไล ก็เปรียบเสมือนกับโซน่า นะครับที่คอยตรวจจับวัตถุต่างๆ มี GPS นะครับ สิ่งพวกนี้เขาก็จะสรุปข้อมูลสิ่งพวกนี้มาให้เรานะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นแบบนี้ เพราะว่าผมชอบมากผมกดไลค์ให้ด้วย ก็บอกว่าอ๋อโอเค เข้าใจง่าย อาจจะไม่ค่อยถูกต้องมากเราอาจจะต้องมีการตรวจสอบก่อน นะครับ อาจจะมีส่งกลับไป นะครับ แล้วมีอะไรบ้างเราสามารถแชร์ ส่ง เป็นอีเมล หรือว่าจะส่งไปยัง Google เอกสาร นะครับ ก็คือเป็น Google Doc นั่นแหละเนาะเราลองกดส่งไปที่ Google Doc ก็เปิดไปที่ Google เอกสารตัวนี้ นะครับนี่ก็จะมีข้อมูลทั้งหมด ที่เป็นของGemini ตอบมา ก็สามารถที่จะเอาข้อมูลนี้ไปทำงานต่อได้ นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ตรวจคำตอบอีกครั้งนะลองกดตรวจคำตอบอีกครั้ง ก็คืออันเนี้ยเราอาจจะต้อง ตรวจสอบแล้วไม่พบผลลัพธ์ทำความเข้าใจผลลัพธ์โอเค ก็อาจจะมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมที่ตัวนี้น่าจะเป็นในมุมมองของการ search ข้อมูลผ่านของ Google นะครับสมมติว่าเราต้องการว่าถ้าเป็นรถในคนขับเขาจะไป search หาที่ ข้อมูลที่เป็นทางผ่านข้อมูลผ่านเว็บไซต์นะครับ อย่างเงี้ยข้อมูลเราก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ ทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกลับไปที่เดิมสมมติตอนนี้เราถามมาแล้ว ทีนี้ผม เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน EP ที่ 3 นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ